อ๋อ ซี เอ็กซ์ สามสิบ พี่ไม่เท่าไหร่
ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ มีแต่ไม่หลักหมื่นพี่ ตอนนี้มีสีดำสีขาวสีเทาลัมโบนะครับ สนใจรุ่นไหนพี่ทักเข้ามาคุยกันก่อนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ผมมีต้องบอกว่าผมมีรถสต็อกเยอะนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะมีจอดโชว์ให้ดูรุ่นละคันก่อนนะครับ ในโกดังมีอีกนะพี่ เราจะไม่สามารถเอารถ รุ่นเดียวมาจอดเรียงมันตับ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 ได้นะ มันจะไม่ได้ขายรุ่นอื่นนะครับ ถ้าพี่สนใจ
Civic ปีสิบเจ็ดเท่าไหร่คะ
Civic ปี สิบเจ็ด เลยครับห้าแสนกว่าบาทครับพี่ ตัว เอฟ ซี อี แอล อาร์ เอส ประมาณนี้นะนะครับ ถ้าเป็นตัวรองตัว E ก็สี่แสนกว่าบาทเอง ประมาณนั้นครับ
สี่แสนบวกแบงค์สิบได้ Honda ตัวไหนบ้างครับ
สี่แสนบวกแบงค์สิบได้ Honda ก็ Honda City ไงพี่
อืม
City หนึ่งจุดห้า นี่แหละ ถ้าเป็นถ้าเป็น หนึ่งจุดศูนย์ ขอสัก สี่ กลางๆ ไปปลายๆขึ้นมาได้ กลางๆสี่กลางๆได้นะครับ ถ้าเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะ สี่ กลางๆได้นะครับพี่ ปี ยี่สิบสอง ประมาณนี้นะครับ
ซูซูกิสวิฟมีไหมครับ
มี สามแสนกว่าบาทครับ สามแสนต้นๆนะ ผ่อนประมาณ ห้าพัน ตลอดสัญญา ห้าพัน หกพัน
ว่าน่าจะต้องสลับกันอันหนึ่ง
ประมาณนี้ครับ
<laughs> ฝากไว้หนึ่ง
อ่ะ
อะไร
คืออะไร
อันนี้มันน้อยดิ <laughs> อันนี้ไม่ได้
ไม่อะไม่อะ
ไม่ไม่รู้พี่ป๊อปให้ถูกไหมเนี่ย
แป๊บนึงนะ
โอ้
โอ้ย อันนี้แป๊บนึงนะ
ข้างบนหรือข้างล่าง
น่าจะนี้พี่อันนี้
โอ้ย เอาเอามันหลายช่องเกิน
ไม่
อ่ะ ไม่หนีบผมนะรอบเนี้ย
นิสสันโน้ตมีไหมคะ
นิสสันโน้ตสองแสนกว่าบาทครับพี่นะครับ
อันนี้อ่านยังมาด้าสองสาม
อ่ะ มี มันมีอยู่สีสีเทานี่แหละพี่นะครับ ทักเข้ามาก่อนนะครับ นิสสันโน้ตสองแสนกว่าบาท นิสสันอเมร่าสองแสนกว่าบาท นิสสันจุ๊บสองแสนกว่าบาทนะครับ
โอ้ โดนชนรถ
อ่ะ มาดูกันนะครับ นี่ไงฟอร์ดหน้าใหม่มีคนถามหาไหมเห็นเห็น
แป๊บนึงค่ะดีแม็ก
เห็นคอมเมนต์อยู่
ปีสิบเจ็ด สิบแปด ราคาเท่าไหร่ครับ
ดีแม็ก ปีสิบเจ็ด สิบแปด อ่าสามแสนกว่าบาทครับ
มาด้า
ประมาณนี้ปีสิบเจ็ด
มาด้าสองราคาเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นสองแสนกว่าครับ
มีมาด้าสามไหมคะ
มาด้าสามเริ่มต้นสี่แสนกว่าบาทครับ
มีตอนเดียวตู้ทึบบ้างไหมครับ
ขายไปแล้วอะแต่ถ้าอยากได้สั่งออเดอร์ได้ครับ ตอนเดียวต้องบอกว่ามันเป็นสินค้าที่มาน้อย แต่ถ้าพี่อยากได้พี่สามารถสั่งออเดอร์ได้ ผมจะเอามาสต็อกน้อยเท่าตอนเดียวนะ เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ ตอนเดียวเนี่ย เวลาเอาเอาตอนเดียวไม่มีคอกมา ลูกค้าก็จะถามหาแบบมีคอก เอาคอกมาลูกค้าก็ถามหาแบบตอนเดียวที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมก็เลยแค่ ไม่ดีกว่า ให้ลูกค้าสั่งมาเลย เราจะเอาแบบตามโจทย์ลูกค้าไหมล่าล่าสุดผมก็สั่งเป็นคอกสูง เสริมแหนบเพลาลอยให้แบบครบชุดเลยนะ พร้อมบรรทุกลงเล่มให้นะครับ ลูกค้าก็ happy
พาดูเอชอาร์
สี่แสนกว่าบาท
วี หน่อยครับ
เนี่ยข้างหลังเลย สีขาวนะครับ
มีรับประกันไหมคะ
สี โอ้รับประกันหลังการขายสูงสุดสามปีครับพี่รับประกันไม่มีชนหนักเอ้ยรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไม้ครับถ้ามีผมซื้อคืนเอามาจอดหน้าเต็นท์รถนะครับซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอนไม่มีหักสักบาท
อีซูซุตัวเตี้ย
นะครับ
X Series กับตัวสูงนี่ราคาต่างกันไหมครับ
เอ่อ เอ็กซ์ ดี แบบตัวสูง มันตัวปีพี่มันมีหลายราคาพี่พี่แบบถามแบบกว้างมากอะถ้าอยากดูเพิ่มเติมอยากรู้อยากเพิ่มเติมนะครับทักเข้ามาเลยนี่ตรงนี้นะครับ
อยากดูภายในคันสีน้ำเงิน
แอดหนึ่งสองสามจี ทักเข้ามาครับพี่ผมมีถ่ายรูปไว้อยู่ ตอนเนี้ยไม่ได้ละ
แบงค์สิบบวกแสนหนึ่งเหรอครับ ถ้าซื้อรถแสนเจ็ดใช้แบงค์สิบจ่ายสดเจ็ดหมื่นเหรอครับ
ครับใช่ครับพี่เก่งมากเลยครับ
มีรถเหมาะกับนักศึกษาไหมครับ
ถ้า
ราคาดีๆไหมครับ
อะไรนะ
รถเหมาะกับนักศึกษาราคาดีๆมีไหมครับ
เหมาะนักศึกษา อยู่ที่เราเราอยู่ที่ว่าเราชอบ segment ไหนเลยอ่ะชอบชอบไซส์ใหญ่ไหมแบบ บี เอ็ม มินิอะไรเงี้ยมันได้หมดเลยนะอยู่ที่เราจะเลือก เงินถึงของมานะครับซื้อรถมีสองแบบ ตามใจงบ
เอฟซีอาร์เอส
กับตามใจฉัน
มีไหมครับ ปีสิบแปดถึงยี่สิบ
มีครับราคาห้าหกแสนครับนี่ทักมา
นิสสันโน้ตผ่อนเท่าไหร่คะ
อ่า นิสสันโน้ตผมมันสี่ถึงห้าพันครับ ประมาณนี้นะครับลูกค้าอยากดูคันไหนเพิ่มเติมมาทักเข้ามาเลยนะครับผมมีสต็อกตอนนี้รวมกันทั้งหมดประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คันนะครับทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้
ยาริสครอสมีไหมคะ
อ่ายาริสคอสเหรอครับมันคันเล็กอ่ะเอาอุ้ย เอาโคล่าคอสได้ไหม มันคันใหญ่กว่าแต่ราคาเท่ากันเลยนะนะครับพี่ออกยาริสคอสประมาณ เจ็ดแปดแสนใช่ไหมนะครับอาตีไปเจ็ดไปปลายถึงแปดแสนอ่ะเท่าตัวท็อปแปดแสนกว่าบาทนะครับแต่พี่มาซื้อวันนี้กับผมได้โตโยต้าโคล่าคอสออกใหม่ล้านสองขายเท่ากับยาริสคอสนะครับประมาณเจ็ดแสนกว่าบาทถึงแปดแสน ได้เหมือนกันนะครับ
มาด้าสองกับอเมร่าอันไหนราคาดีกว่ากันคะ ประหยัดน้ำมันกว่ากันด้วย อันไหนคะ
ถ้าพี่เน้นออปชั่นอะ มาด้าสอง ถ้าพี่เน้นประหยัดน้ำมันนิสสันอเมร่า ตอบโจทย์นะครับคือคือมาด้าจะราคาสูงกว่าระบบออปชั่นมันจะเยอะกว่าแต่ ต้องแยกระหว่างสองสองอันนะ ขึ้นอยู่กับพี่จะเลือกใช้นะผมแนะนำให้เฉยๆนะ Mazda นะครับ ช่วงล่างดี เครื่องแรง ออปชั่นเยอะ นะครับอเมร่าออปชั่นน้อยเครื่องเบาแต่ประหยัด ซ่อมก็ประหยัด มาด้าซ่อมก็แพงกว่าเพราะออปชั่นมันเยอะกว่าถ้าพี่อยากซื้อรถที่ประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายในการซ่อมด้วยพี่ต้องเอารถที่ออปชั่นน้อยๆ อันนั้นอะคุ้มค่านะครับอยู่ที่เราเลือก
โตโยต้าพรีรันเนอร์มีราคาเท่าไหร่บ้างคะ
สี่แสนกว่าบาทขึ้นไปครับเป็นแคป
สอบถามนิดหนึ่งครับ แบงค์สิบนี่ต้องใช้เป็นปีของปีปีอะไรครับหรือว่า
ไม่จำกัดปีไม่จำกัดรุ่นไม่จำกัดพศขอเป็นแบงค์สิบที่ไม่ขาดครึ่งมาพี่ขอมันเต็มใบมา
เชฟสี่ประตูราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
เชฟสี่ประตู
ไม่มีครับพี่ ผมไม่แนะนำนะครับถ้าพี่เล่นเชฟพี่เล่นรุ่นอื่นดีกว่าพวกนิสสันอะไรเงี้ยพวกมิตซูเงี้ยราคาใกล้เคียงกับเชฟนะแล้วแต่เราจะเดินไปไหนเนี่ย
มีเทสลาไหมครับ
อยู่ศูนย์เลยพี่ <laughs> ยังไม่มีเลยนะครับ ถ้ารถไฟฟ้าต้องแจ้งก่อนนะครับ ผมยังไม่มีเข้ามานะพี่ เจ็บ บอกเลยเจ็บ เจ็บราคาแบบอยู่เงี้ย ยังไม่เอาเข้ามานะครับพี่ แต่ถ้าเป็นไฮบริดนะ กึ่งไฟฟ้ามีให้นะครับ อันนี้นิยม นิยมราคาไม่ตก
อยากดูรถผ่อนสี่พันพาดูหน่อยค่ะ
นะครับ นี่ อยู่สาขากทมพี่ ถ้าสนใจก็สะดวกเข้าไป
ถ้าจะดูอเมร่าทักบ้านเขียวเหรอคะ
ใช่ครับผม เอาตรงนี้เลยนี่ เอาไปล่ามา <coughs> มีจอดพอดีพี่นะครับ มีสีขาว สีเทา สีดำ สีสีแดงขายไปแล้ว เนี่ย มีโชว์สีดำครับ ตัวเนี้ยอเมร่าออกใหม่ประมาณ ห้าแสน กว่านะครับ วันนี้จัดโปรให้เหลือไปแค่ สองแสน กว่าบาท ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ผ่อนมา สี่ถึงห้าพัน นะครับ สี่ถึงห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สองแสน กว่า นิสสันอเมร่าข้างในจะกว้าง เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย อีโคคาร์ ประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้ตั้งขาย สามแสน กว่าบาท เอาแบงค์สิบมา ลด หนึ่งแสน เหลือเพียงแค่ สองแสน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ผ่อนประมาณ สี่ถึงห้าพัน ตลอดสัญญานะครับ แบบนี้เลยพี่นะครับ พี่ชอบแบบไหน ตัวนี้เป็นตัว e-sport เอ้ย เป็นตัว Sport Tech นะครับ ถ้าเป็นตัวปีต่ำลงมากว่านี้ก็ราคาแสนกว่าบาท ถ้าเป็นปีนี้ประมาณปี สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า โฉมเนี้ยนะครับ ก็ราคาประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับ มีให้เลือกเยอะอยู่พี่นะครับ สนใจรุ่นไหนสามารถทักเข้ามาสอบถามได้
ขอดู Honda Jazz ได้ไหมคะ
นี่ครับ ในนี้เลยครับ
ขอดูสวิฟหน่อยค่ะ
สวิฟในนี้เลยครับผม แจ๊สก็อยู่กรุงเทพ สวิฟก็อยู่นี่นะครับ
ซี เอ็กซ์ สามสิบ มีไหมคะ
มีครับตรงนี้เลยครับ คือรถให้ลูกค้าดูก่อนปึ๊บแผนกล้องขึ้นข้างบนหน่อยนะครับ รถของเรามีทั้งหมด สี่ถึงห้าร้อย คันนะครับพี่ บางคันผมอาจจะไม่พาพี่ดูนะครับ และจอดในโกดังก็มีนะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากดูเพิ่มเติมนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกคันให้ดูแน่นอน ลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมตรงนี้ได้
มีกระบะยกสูงสี่ประตูผ่อนไม่เกินห้าพันไหมครับ
ไม่มีครับพี่ ตอบแบบมั่นใจครับ ถ้ามีซื้อไปซ่อมครับพี่ราคานั้น จากใจนะ นี่คือจากใจนะ ถ้าผ่อนถูกกับพี่ไม่มีแน่นอนครับ ที่มันจะไม่ซ่อม <laughs> ประมาณนั้นเลยนะครับ รถของเรานะครับ รถมือสอง สภาพป้ายแดงพี่ การันตีศูนย์นะครับ ซื้อไปไม่มีซ่อม ซื้อไปแล้วเน้นใช้ไม่เน้นซ่อม รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับใหม่นะครับ ถ้ามีผมซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ นี่การันตีสูงสุดถึง สาม ปี รับประกันเครื่องเกียร์นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ รถของเรามีให้เลือกประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คันนะครับ ถ้าอยากดูข้างในเพิ่มเติม อยากดูเงื่อนไขเพิ่มเติม อยากถามรายละเอียดเพิ่มเติม ทักเข้ามาเลยตรงนี้ เดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จผมจะไปให้ข้อมูลพี่นะครับ อย่าลืมนะครับผม ไอ ดี แอท หนึ่งสองสาม จี หรือใครจะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมก็ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หก นะครับ ผมชื่อว่าสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะครับ ยินดีให้บริการเนาะ โอเคนะครับผม สไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะครับแล้วก็ทีมงานนะครับจะมีน้องฟักแฟงน้องมอสนะครับแล้วก็สไปซ์นะครับถ้าเข้ามาหน้าร้านอยากให้ผมนะครับและทีมงานดูแลแล้วก็ก็ค่อยแจ้งบอกว่านัดกับเซลล์สไปซ์นะครับนัดกับน้องมอสนัดกับนัดกับน้องฟักแฟงได้นะครับเดี๋ยวผมจะ รอให้ข้อมูลพี่อยู่หน้าร้านอยากดูคันไหนเพิ่มเติมก็ทักมาก่อนจะเข้ามาดูผมเตรียมรอพี่เลยดีนะนะครับถ้าพี่ไม่ทักมาผมไม่รู้พี่ดูคันไหนนะบางคันจอดอยู่กรุงเทพนู่นน่ะบางคันจอดนกโกดังยังไม่ยังไม่เอามาจอดเตรียมนะครับแต่ถ้าลูกค้าทักมาก่อนผมจะได้เตรียมข้อมูลเตรียมละเอียดให้พี่แบบไม่ต้องรอไม่ต้องรอคิวเลยนะครับให้ป๊อปดูแลทันทีเลยนะครับโอเคนะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพี่เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับมีไลฟ์สดทุกวันตอนเย็นสองทุ่มครึ่งไม่เกินสามทุ่มครึ่งวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ